สวัสดีครับ ยินดีรับเข้าสู่ช่อง V Victory นะครับ ตอนนี้ในเกม rov ครับผม วันนี้นะครับผมจะบอกกิจกรรมดีๆนะครับ ก็คือกิจกรรมโชว์ผิวรับสกินถาวรนะครับ อันนี้นะครับวิธีการได้แต้มนะก็คือขอให้เพื่อนๆ login ทุกวันนะครับ จะได้รางวัลทั้งหมด สิบ แต้มครับผม แต่นี้ครับจะมี login ครั้งแรกนะครับ จะได้ ยี่สิบ แต้มต่อหนึ่งกิจกรรมนะครับ แล้วก็แล้วก็มีเล่น ยี่สิบ ครั้งนะครับ แล้วก็มีเล่นครบ ห้า เกมนะครับ จะได้ ยี่สิบ แต้มครับผม อันนี้ดูของรางวัลนะ ของรางวัลสูงสุดใช้ทั้งหมด แปดสิบ แต้มเป็นแต้มรวมนะ ก็คือขอให้เพื่อนๆ login ทุกวันครับผม แค่ login ทุกวันก็ได้นะ ได้สกินถาวรแล้วครับ มาดูก่อนนะ ยี่สิบ แต้มได้อะไร ยี่สิบ แต้มนะครับ ได้บัตรลดดาวนะครับ สี่สิบ แต้มได้อีโมจิถาวรของตีมี่นะครับ หกสิบ แต้มได้บัตรป้องกันดาวนะครับผม แล้วก็ แปดสิบ แต้มนะครับ อันนี้เราก็จะได้สกินถาวรก็จะมีของ Roxy Tulen Enzo Mina แล้วก็ Laville นะครับผม อันนี้เพื่อนๆก็ลองมาทำกิจกรรมกันได้ เป็นกิจกรรมที่ดีเลยครับผม อันนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะครับ กิจกรรมของเทลอนัทบอกแล้วเปลืองมากครับผม <laughs> อันนี้ครับมีลดราคาสกิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แต่ว่าผมว่าสกินพวกนี้รอรอ login ต่อเนื่องดีกว่าครับผม ผมว่าน่าจะกลับมาแจกนะครับ หรือไม่ก็รอกิจกรรมอื่นๆนะ ผมว่ามันมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กับสกินอันนี้นะ อันนี้ก็เพื่อนๆก็มาดูได้นะครับ เพื่อนๆมารับชมได้นะ ผมรับของได้นะ กดเข้าไปเลย อันนี้เป็นกิจกรรมรับชม awc นะครับ แล้วก็เราจะได้ของรางวัลด้วยนะ เพียงแค่คนกดดูนะครับ เมื่อกดดูนะครับ ที่กล่องขวามือจะนับถอยหลังนะครับ ห้า นาทีนะครับ เมื่อเรากดที่กล่องเมื่อนับครบ ห้า นาทีนะครับ จะได้แต้มออกมานะครับผม แต้มสามารถทำอะไรบ้างครับ สามารถมาแลกของรางวัลทางด้านซ้ายมือได้แล้วผม ก็จะมีหลายอย่างนะครับ มีทั้ง rune อีโมจินะครับ แล้วก็สุดท้ายจะสามารถแลกสกินถาวรได้นะเพื่อน เพื่อนๆควรทำอย่างยิ่งครับ ส่วนถ้าเรากดตัวนี้นะ กดที่คาฟ้านะครับ คล้ายๆคาฟ้าเลย มันตัวอะไรเนี่ย ไม่แน่ใจนะ เหมือนคาฟ้ามาก เมื่อเรากดนะครับ มันก็จะมีคำถามให้เราตอบ เมื่อตอบถูกก็ได้คะแนนนะครับ ถ้าตอบผิดก็ไม่ได้คะแนนครับผม เพื่อนๆก็สามารถมาเล่นได้นะครับ เก็บแค่ สองพัน เองครับ อันนี้ผมเห็นหลายคนนะ ได้ตั้ง หกพัน คะแนนนะ คือผมไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้แบบมา มา on แบบในมือถือดูอะ ผมก็ดู YouTube ใน ในคอมผมเลยครับ ก็เลยแบบ <laughs> ไม่ได้แต้มนะ เพื่อนๆก็มาเล่นกันได้นะครับ ของฟรีก็ควรทำครับผม อันนี้เป็นกิจกรรมดีๆนะครับ เพื่อนๆก็ลองมาทำกันนะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับผม จะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆของทาง rov นะครับผม โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปครับผม เล่นขำๆครับ ไปเลย ชื่อไป หายตัวฟุ๊บ ห้าสอง อื้อหื อันนี้ครับผมก็มีการเล่นเกมอื่นๆมากขึ้นนะเพื่อน อันนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม อื้อหือต่อได้ต่อจะต่อได้ตลอด โอ้ยหลบหลบหลบ <laughs> ต้องคอยระวังครับผม เฮ้ยเฮ้ย อื้อหือไม่ได้ครับ มันน่าจะหมดแล้ว <laughs> หลบกันจ้าหลบก่อน โอ้โอ้แย่แล้วครับแย่แล้ว อื้อหือไม่ได้ครับผม รอจังหวะฟิกนะ ฟิกสวยๆครับผม จึ๊บ อื้อหือโอ้โห เอลสุปะทะเอลสุครับ <laughs> ตอนนี้แลนล็อกนะครับ คนเล่นเยอะมาก เวลาผมรอคิวนะ ผมจะรอคิวนานมากๆเพื่อน <laughs> อุ้ยฮิวครับฮิว ไม่ได้ก็ตีธรรมดาครับผม <laughs> มานาหมด อุ้ยแย่แล้ว ต้องช่วยครับ อื้อหือ บัตเตอร์ไฟเขาจะไหลได้ไหม โอ้โห ไม่ได้นะทีมเรา ขอหน่อย มานาไม่มีมานาเล่นไม่ได้นะ โอเคครับ เดี๋ยวลาหายตัวทั้งทีมครับผม เอามา โอเค เราเตรียมมานาไว้หายตัวนะเพื่อน น่าจะสนุก โอเคครับผม ไปพวกเราหายตัว <laughs> โอ้ยงานเข้า อือหือ โอเคครับ กบน้อย เอามานาก่อน ยังไม่รู้ความสามารถของการรวบไปนะ <laughs> โอ้ย อือหือ โอเคครับระวังครับ โอ้โหแย่ละ ไปแล้วครับผม อื้อหือ อีกนิดเดียวจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวรอเพื่อนเกิดก่อนครับ โอ้โห ตาย มาแล้วจ้า มาเลย โอ้โห กำ เตรียมครับ อื้อหือ ให้ตัว หิวว่าผม โอ้โห เกือบ <laughs> หาครับผม อื้อหือ ครับ จึ๊บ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  รวบครับรวบ เรียบร้อย เดี๋ยวเตรียม flicker รวบอีก ไปครับ ได้ได้ครับ โอ๊ยจะตายแล้วแทงป้อมคือนิดเดียว <laughs> โอเค จุดจบเกมกันเลยดีกว่า ขอเลือดนะ ขอเลือด โอเคครับ จบเกมเลย จบเกมเลย อันนี้ก็มาเล่นคลายเครียดขำๆครับผม <laughs> โอเคครับ อันนี้ก็อยากมาบอกกิจกรรมเพื่อนๆนะ ให้เพื่อนได้ไปทำกันนะครับผม ผมมาเล่นขำๆให้เพื่อนดูครับผม <laughs> ช่วงนี้เราก็อาจจะมีเกมใหม่ๆมามากขึ้นนะครับ ก็ขอให้เพื่อนช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ตอนนี้ก็ถึง หนึ่งพัน Subscribe แล้วครับผม ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ